ประธานในพิธีที่เคารพ ในนามคณะจัดโครงการการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ ขอขอบ ขอขอบคุณท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีโครงการการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ การจัดโครงการในวันนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษามีความสามัคคี มีความ มีน้ำใจ อันหนึ่งอันเดียวกัน สอง เพื่อส่งเสริม การมีสุขภาพพลานามัยที่ดี สาม เพื่อใช้กิจกรรมกีฬาเป็นสื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่นักศึกษา ข้อ สี่ เพื่อเป็นการฝึกฝนทักษะการทำงานร่วมกันของนักศึกษาในการทำกิจกรรม ห้า เพื่อส่งเสริมพลานามัยและการพัฒนาบุคลิกภาพ การจัดการแข่งขันในวันนี้มีนักศึกษาเข้าร่วม ประมาณ สองพัน คน ประกอบไปด้วยนักศึกษาประจำสาขา หนึ่ง สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ สอง สาขาวิศวกรรมเครื่องกล สาม สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สี่ สาขาวิศวกรรมโยธา ห้า สาขาบริหารธุรกิจ หก สาขาศิลปศาสตร์ เจ็ด สาขาสัตวศาสตร์ แปด สาขาพืชศาสตร์ เก้า สาขาประมง สิบ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร สิบเอ็ด สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย และโรงเรียนสาธิตเตรียมวิศวกรรม
เรียนท่านคณบดีคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีท่าน รองคณบดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตท่านคณาจารย์ที่เคารพทุกท่านครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับท่าน นายกองค์การนักศึกษาท่าน นายกสโมสรนักศึกษาท่านประธานสภานักศึกษาและก็ผู้นำนักศึกษาและก็นักศึกษาทุกๆคนครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะผู้จัดที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาน้องใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ครับ ก็รู้สึกยินดีครับในขณะเดียวกันก็รู้สึกชื่นชมในความตั้งใจของผู้นำนักศึกษาในในทุกๆภาคส่วนของวิทยาเขตสกลนครที่ได้ให้ความสำคัญต่อการ จัดการแข่งขันกีฬาซึ่งจะนำไปสู่การออกกำลังกายและการสร้างความ สมัครสมานสามัคคีที่ดี ของนักศึกษาที่ทั้งเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจและจะเป็นประโยชน์ประการหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ในการทำงาน
รับแสงหน่อยนะ
อุตสาหกรรมกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้านักกีฬาสมัครเล่น ขอปฏิญาณตนว่า ข้าจะแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย อย่างแท้จริง
ต่อด้วย มงคลอีสานประกอบด้วย ป้ายมหาวิทยาลัย พานพุ่ม รูปพระบรมฉายาลักษณ์ และขบวนรณรงค์ ต่อต้านยาเสพติด
ตามด้วย สาขาวิศวกรรมโยธา
และสาขาสุดท้าย สาขาศิลป
อ่าขอเสียงตบมือให้น้องสา สวยงามมากครับขอเสียงตบมือ อ้าวสุดยอดครับ อ่าสุด ขอเสียงปรบมือให้